สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ร่วมกับภาคีเครือข่ายสุขภาวะทางปัญญา 100 องค์กร จัดพิธีเปิดมหกรรมพบเพื่อนใจ Soul Connect Fest 2025 ภายใต้แนวคิด HUMANICE มาพบเพื่อนที่ดีต่อใจ พาคุณไป Connect หัวใจความเป็นมนุษย์ในตัวคุณ และการประชุมวิชาการระดับชาติ เครือข่ายความรู้สุขภาวะทางปัญญา ครั้งที่ 2 หัวข้อ สุขภาวะทางปัญญา 68 จิตวิญญาณ การร่วมทุกข์ ความหวัง เปิดพื้นที่ให้นักวิชาการ ศิลปิน ดารา อินฟลูเอนเซอร์ และประชาชน แลกเปลี่ยนนวัตกรรมเครื่องมือ และองค์ความรู้ด้านสุขภาวะทางปัญญา เพิ่มขีดความสามารถในการเข้าใจตนเอง พร้อมขับเคลื่อนให้เกิดสังคมที่เกื้อกูลกันค่ะ
ผมได้รับชวนจากสสสนะครับ แต่งเพลงใหม่สำหรับเป็นธีมงานของงานนี้นะครับ ชื่อเพลงว่าพบเพื่อนใจครับ แต่งจากสุขภาวะหนึ่งที่เลือกมานะครับ คือเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การมีการเปิดใจเพื่อพบกับเปิดใจให้เพื่อนเพื่อนใหม่ หรือว่าการมีให้โลกเต็มไปด้วยทุกคนเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใส่ความเป็นตัวเองไปเยอะมากเหมือนกันครับ ก็ผมเป็นคนเพ้อเพ้อฮะผมก็ฝันว่าแบบถ้าโลกเรามีแต่ทุกคนเป็นเพื่อนกันแล้วมันก็คงดีแล้วไม่ต้องมีสงครามไม่ต้องมีคนขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ย
Happy มากเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบว่า mood มันดีมากๆเลย แล้วก็ในตัวงานเนี่ยเหมือนแบบอยากจะทำให้คนทุกคนเนี่ยได้กล้าที่จะเปิดใจตัวเองเหมือนแบบเพลงที่พี่บอยบอกไว้อะไรเงี้ยอย่างอายเป็นคนกล้าเปิดใจอยู่แล้ว แต่งานนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่บางครั้งอาจจะไม่กล้าหรือว่าอาจจะไม่ได้รู้ตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบหรือไม่ชอบอะไรแบบไหนคืองานเนี้ยเปิดพื้นที่ให้ไปนั่งฟังการพูดคุยเสวนาแบบผ่านบุคคลหลายๆ บุคคลที่เป็นเรื่องราว topic ดีๆทั้งนั้น หรือแม้กระทั่งลานกิจกรรมที่แบบทำให้เราอ่ะได้ connect กับจิตใจตัวเราเองอย่างแบบตามชื่องานเลยค่ะแบบว่าเป็นแบบ soul connect เราจะได้แบบ connect กับตัวเราเองข้างในแบบได้ observe ตัวเราเองข้างในค่ะถือว่าเป็นงานที่ใช้พลังงานมากนะที่จะ รวบรวมการทำอีเวนต์แบบนี้ขึ้นมา แล้วทำให้คนได้ connect กับเรื่องราวภายในของตัวเองอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้มีวัตถุที่จับต้องได้ เพราะฉะนั้นรู้สึกว่าเป็นงานที่แบบเจ๋งมากๆค่ะ
คือแต่ละคนความเครียดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเราควรจะกลับมาคุยกับตัวเองว่าเรารู้สึกอะไรอยู่ เหมือนที่น้องอายบอกเนี่ยคุยกับตัวเองเพื่อตรวจสอบว่าเรารู้สึกอะไรเนี่ยเราจะได้ ไปบรรเทามันได้ง่ายขึ้นว่าให้มันตรงจุดเลย
จริงๆ งานนี้มีจัดตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 2 มีนาค่ะ ที่สามย่านมิตรทาวน์ Soul Connect Space นะคะ เป็นอะไรที่สำคัญเราเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นงานที่เหมาะกับยุคปัจจุบันมากๆคืออยากให้ทุกคนน่ะแบบกลับมา observe ตัวเราเอง เราส่งจิตออกไปข้างนอกเยอะแล้ว ลองมาส่งจิตเข้ามาสำรวจตัวเองผ่านกิจกรรมเหล่านี้ ซึ่งมันไม่ใช่การแบบแค่ meditate อย่างเดียวเลยอย่างเงี้ยเออมันมีอีกหลาย solution มาก นี่เป็น solution ที่สนุก แล้วก็มีสิ่งต่างๆที่น่าสนใจเยอะแยะค่ะ ก็สามารถเช็คตารางได้ว่ามีบุคคลที่น่าสนใจเข้ามาพูดอะไรเรื่อง topic อะไรวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถมาฟังได้นะคะที่สามย่านมิตรทาวน์ค่ะ